ในโลกที่ทุกคนมันพยายามจะหาเทรนด์พยายามที่จะแบบโอ้เราจะต้องตาม Chat GPT เราต้อง Metaverse ผมบอกได้เลยว่าปี 2006 อ่ะ ไม่มีใครพูดถึงเรื่อง AI สักคน ไม่มีเลย แต่เขากล้าทำไป แล้วคุณคิดดูดิ ถ้าเราวัดกันด้วยราคาหุ้นเนี่ยเขาต้องรออีกทั้งหมด 18 ปี ก็คือจาก 2006 ไปถึงประมาณ 2022 ถึงจะราคาหุ้นทะลุดังขนาดนี้ ผมเชื่อเลยว่าก่อนหน้า 2022 อ่ะ ไม่มีใครรู้จักหรอก Nvidia เขากล้าที่จะทำในวันที่มันไม่มีตลาดเลยนะ ไม่พอนะ เห็นไหมว่าความ successful อ่ะเขารออีกตั้ง 18 ปีนะ ผมเลยอยากจะฝากตรงนี้ไว้ว่าหลาย ๆ ครั้งอ่ะเราไม่ได้เป็น visionary ก็เพราะเรา give up too early เรายอมแพ้เร็วเกินไป niche อะทุกอย่างอ่ะมันมีนี้ตลอดอ่ะ มันไม่มีใครที่รู้ไงว่า โลกเรามันจะยิ่งบ้า computation power มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าการประมวลผลมันต้องใช้อะไรที่ high performance computing มากขึ้น ก็สุดท้ายก็เหลือเขาแค่คนเดียว เขาคือคนเดียวที่เตรียมมาตลอด 15-16 ปี และนี่แหละคือ real innovation แล้วผมชอบเคสนี้มากเพราะว่าหลาย ๆ คนอยากจะเป็นยูนิคอร์นอยากจะเป็น Facebook กันภายใน 3 ปี ผมว่าผมไม่เห็นด้วย real innovation อ่ะมันใช้เวลานานมาก ผมอยากจะฝากนี้ไว้ให้กับทางรัฐบาลประเทศไทยด้วยนะครับ เราลงทุนเนี่ย มันใช้เวลาเป็น 10 ปีกว่ามันจะงอกผล สิงคโปร์อ่ะตอนนั้นเคยไปสัมภาษณ์คนที่เคยทำงานบริษัทฟินเทคสิงคโปร์เขาลงทุนกัน 30 กว่าปีกว่าเขาจะได้ผลณปัจจุบันถ้าเราไม่ควรที่จะมาทำเลยได้ผลภายในตอนนี้เลย 1 ปี 2 ปี ผมว่านั้นมันคือ short term gain เหมือนกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แล้วพยายามที่จะแบบแค่ meet quarterly earning.